กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาพบพ่อกันอีกแล้วในวันที่ เมื่อวันครู
ครับผม
วันที่สิบหกมกราคมสองห้าหกแปด
ครับเป็น
อีพี ที่หก
เป็นวันคู่เนาะครับเนาะ
เป็นวันครู
อ่าเป็น อี พี ที่หกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ครับเนี่ยแหละพี่น้อง
เอาเป็นวันครูแห่งชาติเด้อ
ครับ
ไอ้คุณครูทุกคนน่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อลำลำรวยรวย
ครับผม
เอาจังสันละเอาเมื่อนี้ วันที่สิบหกกันละเนาะ อี พี ที่ ที่หก
ครับผม
อ่า อี พี ที่หกเอาท่าท่าท่าขึ้นไปละจัดท่าโกโก้
เออเอาเออเอาหนาลูกคนมาจังน้อยพ่อเออเวลาผมมานี่
เอา เอา ก่อนอื่นขอบุญขอบคุณ ซี เอฟ เอฟ ซี ก่อนเด้อ
ครับผม
ไอ้แม่ลูก
ครับ
ไปหาพระอาจารย์เด้อ
ครับผม
พระอาจารย์อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เอา เราบาทนี่แม่สาว ไปหาอีพ่อประยุทธ์เด้อ
ครับผม
<laughs> พ่อประยุทธ์อำเภอเมืองขอนแก่น
คุณพ่อประยุทธ์เนาะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮา
แมน แมนโอ้ยเพิ่นมาปิดหน้าครอบขึ้นมักคักไหล
ครับผม
อ่าจัดทรงเรียบร้อยได้พ่อประยุทธ์เด้อ
ครับผม
คำคำคุณคนสุผู้สุคน
ครับ
เอาเมื่อนี้มีนำเสนอสองรายการ
เมื่อนี้มีอยู่สองตัวสองรายการเนาะครับเนาะ
ไอ้รายการสุดท้ายนั่นไอ้ตัวสุดท้ายเป็นแม่ท้องเด้อเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแม่สาวท้องแรกเนาะครับเนาะตัวสุดท้ายเนาะเอาจังได้ไงพี่น้อง
แมน แมน
เอฟ ซี เบิ่งจนจบคลิปเด้อครับ
เอาตัวแรกแห้งมันความสูงของแม่เพิ่น
ครับผม
ความสูงของแม่เพิ่นร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
โอ้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อพี่น้องเด้อตัวแม่เพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นเพิ่นเป็นลูกสาวแล้วนี่เพิ่นมีลูกสาวน้อย
ครับผมเป็นลูกลูกเพิ่นนี่เป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเมียลูกช้างอุดรเด้อมีใบเกิดเด้อ
พี่น้องเป็นลูกสาวของพ่อช้างอุดร
แมน
ได้จักมือแล้วพ่อ
ได้เดียนกว่า
อืมได้เดือนกว่าเนาะ
เออ
อ่าได้เดือนกว่าแล้วพี่น้องแม่เพิ่นนี่ผสมยังพ่อ
แมน บอ
โอ้แม่เพิ่นนี่เป็นสัตว์แล้วแต่ว่าบ่ได้ผสม
อย่าฟ้าวผสมง่ายหลายเพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นสัตว์เหรอนี่เพราะยังไกลว่าซั่น
ครับลูกเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะพ่อเนาะ
รอเพิ่นหน่อยอยู่เอา
อ่าให้
เอาโยโย่ไว้จักหน่อยก่อนอะไรไหม
ให้ได้จักประมาณจัก จักสามเดือนพอดีพี่น้อง
แม่นเอาพุ่น
อ่าให้ประมาณจักสามเดือนเขาจังผสมเอาเพิ่นครับ
อ่าลูกสามสิบไปเด้อตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สอง
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นนะพี่น้อง
ลูกสร้างอุดรเปิดไว้
ครับ
เปิดไว้หกสิบเก้าคะแนน
หกหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แมน
อ่าส่วนแม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายปานสุรินทร์
แม่พี่น้องแม่เพิ่นนี่เป็นสายปานสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อนี่
งาม
ก็คือลูกช้างอุดรเกิดจากแม่สายปานสุรินทร์ครับ
ว้าวเอ
เนี่ยอู้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
้ยพอบ่อยู่เห็นเจ้าเห็นบ่
เป็นลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อในวัยเดือนกว่าเนาะครับเนาะ
แมน
เนี่ยพี่น้องกำลังกินนมเก่งเลยล่ะครับเนี่ยเบิ่ง้เขาบักไงพี่น้อง
เอ ย แม่กะอ้าง
เบิ่งขาพี่น้องเทียบขาใส่กันเทียบขาแม่เลยครับกล้วยน้อยเดือนกว่าพี่น้อง
เอา อืม
คุณน่ะโอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องคุณน่ะ
เออ
เนี่ย
เอาเอามาเบิ่งแม่บัดนี้มา
ครับผมเอาเบิ่งตัวแม่เพิ่นน้ำเนาะครับเนาะ
นี่ละตาแต้มอยู่นี่ปานสุรินทร์ก็ได้
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับ โอ้เนี่ย
ตาแต้มนั่น
ครับ
แก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่องค์คอ
เนี่ยแหละพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อ
ปา ดห้างพึ่ง
ชัดเจนพี่น้องเบิ่งที่สำคัญคือห้างผึ่งนะพี่น้องเด้อห้างมิมใหญ่เลยครับผม เนี่ย
มันบ่มีแมวรุ่นนี่
โอ้จีบเล็บจีบเท่าดีเด้อพี่น้องเด้อกำไรเก่านี่มีหนาหลังเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอ่าอีหลาจะตื่นจะถ่วงเพิ่นเด้อเอาคงเปิดโรงของเขา
เนี่ยเบิ่งพี่น้องพูดนะเบิ่ง ป้าดตัวพี่น้องเบิ่งพูดนะ
ใบหูขาว
อู้หนาแห้งเนาะพ่อเนาะแม่เพิ่นนี่
นะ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 
พูดนะโอ
ไอ้หลาเพิ่นมาหาหาลูก
้ ครับพ่อยางวัดไปเลยก็ได้พ่อ
มาละมามามาเอามาหาลูกกัน
อู้หนาแห้งพี่น้องหนาเลยแหละ
เอา
ออกลูกยังบ่ยุบเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่
เบิ่งเลยเลยพี่น้องเบิ่งท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
พูดนะ
โอ
เบิ่ง้เบิ่ง
ยเอา งามขึ้นงามโต
อู้พี่น้องเอ้ย
พูด
ใหญ่ยักษ์เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ผู้ใดพลาดพลาดกับแม่ลูกคมที่แล้วเด้อพี่น้องกันนี่ก็โอเคเลยข่อยว่า
อืม ครับลูกนี่ก็ขาเงาวเนาะพ่อเนาะแข้งขานี่เงาวเลยพี่น้อง
แมนแมนพุ่น ได้แข้งได้ขาเลยล่ะ
อืมครับเนี่ย
เอาล่ะมา
พูดนะพี่น้องเอาเบิ่งตัวแม่เพิ่นอีกงามๆก็ดูพ่อยืนงามๆพี่น้องเบิ่งนะครับ
โอ้ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
ถอยถอย
พูดนะ
อ๊บพุ่น
เออพี่น้องเบิ่ง
พุ่น
ตาแม่นี่ก็พอแห้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อดิ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อ
ว้าโถ
เปิด
เนี่ย
เอาเบิ้งรอบๆ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วงท้ายช่วงหางเพิ่นครับ
อืม
เนี่ยหางดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเบิ้ง กล้วยแม่นี่เด้อความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบสถานะเพิ่นท้องว่างอยู่เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นสัตว์หลักก็ได้เพิ่นท่านได้ซึ่ง
ครับผม อืมแต่คือแม่
ให้หมู่เจ้าไปผสมเอง
ครับแม่เพิ่นก็คือเป็นสัตว์แล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ผสมเนาะ
เป็นลูกไก่ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวแม่เด้อลูกสร้างอุดร
ครับ ครับผม
ได้เดือนปลาย
ครับ
เปิดไปหกสิบเก้าคะแนนเด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้องผู้ใดกำลังหาเนาะแม่บอกแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆ
นั่น
อ่านี่แหละพี่น้องสายปานสุรินทร์
ปลายปานสุรินทร์
ครับผมเอามาคมนี่ก็โทษกันเข้ามาพี่น้อง
ครับ
ครับผมเอามึงกับตัวต่อไปครับ
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
เอาควายแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบเด้อ
โอ้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบ
เพิ่นท้องแล้วนี่นี่สาวท้องแรก
อืมเป็นแม่สาวท้องแรกเนาะครับเนาะ
สาวท้องแรกกับเก่าเจริญเด้อ
อ๋อพี่น้อง ครับท้องกับพ่อเก้าเจริญ
ได้สี่เดือนกว่ากว่า
อืมท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นสาวท้องแรกเนาะครับเนาะ
ความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดพอดีพี่น้องนี่สาวท้องแรก
อ่า ท้องได้ สี่เดือนกว่าสิเข้าหาเดือนแล้ว
แมนกับเก่าเจริญเด้อรับประกันท้อง
อู้พี่น้อง ครับนี่ก็คือเป็นสาวท้องแรกเด้อพี่น้อง
ถูกต้อง
อ่าสัวท้องสองท้องสามนี่จังได้กัดห่วยโมเมนต์สิแต่ร้อยห้าสิบอยู่ติพอ
วาย
<laughs> เนี่ยอนาคตทั้งหน้าเนาะเออก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงคือเก่าพี่น้อง
บวกเลยละ แมน
อ่าขึ้นอยู่กับไอ้พี่น้องผู้เลี้ยงครับผม เนี่ยเป็นสาวท้องแรกครับผม
แมนแมน สีสีดอกเหล้าพี่น้องเอาไปเลี้ยง
อืมพี่น้องเบิ่งเป็นควายสีดอกเหล้าด้วยพี่น้องเด้อ
แมนแมน
เป็นโตอ้างดีพี่น้องเบิ่งท้ายหางครับผมท้ายมะนาวตัดหางเป็นขั่วเลยพี่น้อง
แมน
เนี่ยโอ้ ยครับผมเอาพ่อถอยข้างหลังก็จังน้อยนะครับเออ
เติกเติกเอาเบิ่งเลยเบิ่งรอบๆเอาไปให้
เออจุงย่างเลยก็ได้พ่อเออเนี่ยแหละพี่น้องเบิ้งชุดฟาดเบิ้งถ่ายพี่น้อง
เอา
ถ่ายนี่ถ่ายบักไงเบิ้งหางพี่น้องหางนี่เลยขอลงมาบักเงาเลยครับผม
สีดอกเล่าเด้อพี่น้องกล้วยแม่เนี่ยซื้อหนึ่งได้สอง
ไว้สีดอกเหล้าพี่น้องเบิ้ง เป็นตัวอ่างเนาะพ่อเนาะพูดอ่ะ
แมนแมน
ป้าดพี่น้องเอ้ย
เขาเปิดขั้นซ้อนตกขั้นซ้อนงาม
เนี่ย อืม ครับเนี่ยเอาเบิ้งหน้าตาเลยครับบัดนี้
เอาตาแต้ม
เนี่ยพี่น้องเบิ้ง
ตาแต้มนั่น
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเอาเออเออ
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นควายสีสีดอกเหล้าเนาะอัตลักษณ์เพิ่นเลยบ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้อง
เออ แมนแมนแมน เออเอา
เนี่ยครับผมเบิ่งถุงขาขาวเด้อพี่น้องเด้อกีบเล็บกีบเท้าดีครับผมเนี่ย
ครับพี่ละ เอา เอากลมหัวบ้าง้
โอ ยพี่น้องเบิ่งช่วงหน้าตาครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบบวกแค่มูเจ้าน่ะ
อืม
กล้วยแม่นี่
เนี่ยเนาะส่วนลูกสองนี่บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อบ่แน่ครับ
ตัวลูก อ่า พูดสูงจี
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็
สูงท่วมหัวข่อยพุ่น
ห่วย
โอ้ย
เพิ่นเพิ่นก็ท้องน้ำแน่แล้วเนาะพ่อเนาะสี่เดือนกว่าแล้วที่เขาห้าเดือนแล้วพี่น้องเด้อ
แมน พูด
เพิ่นก็เลยอยากโยดแน่จักหน่อยครับ เนี่ย
เอ้าผู้ใดอยากกินน่อง
ครับผม
หมายว่าบ่ต้องไปจับสัตว์ยาก
<laughs> ครับเนี่ย
พูด เปิดไว้ห้าสิบเก้าคะแนน
อืมห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
อันนี้ค่อยแถม
เนี่ย
แถมไปกับผ้าห่มเด้อ
พี่น้อง อืมนี่ก็คือเป็นของแถมมันมาพ่อนี่
<laughs> ของแถมตัวแม่ลูกอ่ะ
โอ้ซื้อ
อันอันอันซื้อผ้าห่มข่อยข่อยแถมกล้วยคือเก่า
อืมก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นของแถมเด้อพี่น้องเด้อ
ของแถมนี่ <laughs>
<laughs> เนี่ยแหละพี่น้องโอ้พอคุณพ่อประยุทธ์เพิ่นถือใจเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
อ่าเพิ่นก็ได้ มาซื้อผ้าห่มแต่ว่าเพิ่นได้กล้วยไป
เออ มาซื้อผ้าห่มเด็ดเอากล้วยเลย
<laughs> อืม
เป็นมาอุ่นไว้ผ้าห่มเจ้ามาอุ่นให้แต่อีพ่อไก่เปิดคะแนนไว้ห้าสิบเก้าคะแนนเด้อ
อ่า อืมห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แมน แมน
เนี่ย
ฮะ
อุ้ยเอากินยาไปนี่คุณพี่น้องเบิ่งครับผม
เอาขอไอขอบคุณขอบคุณผู้ติดตามเด้อผู้ใดบ่ได้แม่ลูกโคมนั่นไปก็โทรมาหลาย เออก็ให้เบิ่งพิจารณาใส่กันกับตัวนั่นเด้อเปิดไว้ซ้ำกัน
ครับผม ครับ
อืมกล้วยตัวนี้ก็ท้อง
ครับผม
อันผู้ใดอยากกินน่องเร็วก็เอาตัวนี้ไป
ครับผม
เออเป็นสายอ้างแล้วก็เพิ่นได้ความสดเนาะเพิ่นได้ท้องแรก
อืม ครับผมเป็นสาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อ
แมน ขอบคุณทุกการติดตามเด้อช่องใบบุญชาแนล
ครับผม
แล้วก็ในเพจ เฟซบุ๊กกับใบบุญใบยกฟาร์ม
ครับ
เอาเอาสละ
ครับผมเอาก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ
เออ เออแถมผ้าห่มก็จะเริ่มผ้าห่มเด้อ
อ่าครับผมก็เป็นของแถมเฮาก็ยังคือเก่า
แม่นกระดิ่ง
ภายในเดือนนี้
กระดิ่งกระหยังก็ได้แถมเบิด
อ่า ครับเป็นโปรโมชั่นเฮาคือเก่า
แม่นสนตะไคร้ไหมให้ย่างโก้นะเอ้า
ครับเอามักตัวใดก็โทรกันเข้ามาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับหนาวแล้วเด้อพี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายเนาะเอา
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ